สวัสดีครับผมณัฐพงษ์ มันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้เรามาเที่ยวชมแปลงนาข้าวในเขตอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่มาไม่ได้ครับต้องมาพบกับแฟนพันธุ์แท้ครับใช้มาแล้วถึง4รุ่น เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์รูปขำดีอยู่บ้านบางลีเล็ก ตำบลศรีสำราญอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
พี่ประสิทธิ์แปลงนี้ของพี่ประสิทธิ์กี่ไร่
40 ไร่ครับ
40 ไร่ใช้ 4Tree มากี่รุ่นแล้ว
ทั้งหมด4 รุ่นละ
4 รุ่นแล้วรุ่นนี้คือรุ่นที่
สี่
4 แสดงว่ามีผลลัพธ์ถึง3รุ่นแล้ว
ครับ 3 รุ่นมาแล้ว
40 ไร่3รุ่นรุ่นแรก
รุ่นแรก
ได้กี่เกวียน
46 เกวียน
46 เกวียนรุ่นที่2
ใช้ 43 เกวียน
รุ่นที่3
43 เกวียน
โอ้โหเกินนาทุกรอบเลยก่อนหน้านั้นเกินนาไหม
ครับ ไม่เกินหรือพอดีพอดีเท่านั้นเอง
ก่อนนั้น อ๋ออย่างมากก็พอดี
ครับ
ไม่เกินแต่พอมาใช้ 4Tree
เกินมาตลอด แล้วก็
เป็นแฟนพันธุ์แท้ใช้มา4 ปีแล้ว
ครับ
นะครับแล้วต้นทุนพวกปุ๋ยพวกเคมีลดลงไหม
ลดลงครับ
ลดลงเนาะ
ใหม่ๆก็ยังไม่ลดมากไม่กล้าลดแต่ตอนหลังมั่นใจก็ลดลงรอบนี้ถือว่าลดสุดๆ
พวกยาฆ่าแมลงเนี่ยได้ข่าวว่าลดไปเยอะเลย
ลดเยอะ
ก็มันแข็งแรงก็ไม่รู้จะฉีดทำไม
มันแข็งแรงก็ไม่รู้ฉีดทำไมก็บางครั้งฉีดโฟทีอย่างเดียวก็มี
นะครับก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับพี่ประสิทธิ์ใช้มา4รุ่นแล้วนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยแล้วตอนนี้รุ่นที่4ของเราที่เรากำลังเห็นนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ
ที่เรากำลังเห็นนี้นะครับ เราไม่ได้ถ่ายตอนเช้าตอนเย็นนะครับซึ่งถ้าเป็นตอนเช้าตอนเย็นข้าวมันจะสวยมาก
ครับ
นะครับแต่นี้เราถ่ายตอนบ่ายๆแดดเปรี้ยงๆร้อนๆหน้าดำๆกันเนี่ยนะครับทั้งผมทั้งพี่ประสิทธิ์เนี่ยนะฮะหน้าดำๆคล้ำๆกันอยู่เนี่ย
ครับผม
นะครับช่วงบ่ายๆเลยแดดร้อนมากนะครับแต่ รุ่นนี้40ไร่อายุข้าว
70 วัน
70 วันนะ
ข้าวหอมปทุม
ฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
5 ครั้งครับ
โอ้5 ครั้งเลย
5 ครั้งนะครับ
ใช้เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นยังไง
ผมใช้ตั้งแต่อายุข้าว2 วันคือคุมเลนแล้วก็คุมค่า
อ๋อผสมยาคุมเลนไปเลย
ผสมคุมเลนแล้วคุมค่า
แล้วก็ผสมยาคุมหญ้า สองละ
หญ้า แล้วก็ประมาณ20 วัน ก็ฉีดอีกแล้วก็40
ฉีดอีก
วัน
3 4
แล้วก็ 60 วัน
60 วัน
อันนี้70 วันเหลืออีกสัก2 วันก็จะฉีดเพิ่มอีก
ฉีดไปแล้ว5 ครั้ง
ครับ
ก็เดี๋ยวกำลังจะฉีดครั้งที่6
ครับแต่ว่าคาดว่าจะฉีดอีกทั้งหมดอีก3 รอบก่อนจะเก็บเกี่ยว
โอ้โหคือใส่เต็มที่เลย
ครับครับผม
เพราะว่ามันต้นทุนมันก็ไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงแล้วยาฆ่าแมลงเราก็ลดลงไปได้ต้องเยอะเยอะ
คราวนี้การฉีดพ่นเนี่ยเราฉีดพ่นใช้คนเดินใช้รถเดินหรือโดรนอะไรยังไง
รอบแรกยังใช้คนเดินอยู่เพราะดินยังไม่แข็งก็พอเราเริ่มกาดน้ำดินแข็งแล้วเราก็ใช้รถได้ก็สามารถลดต้นทุน ค่าแรงลงไปได้อีก
อ้าวทำไมเหรอมันเป็นยังไง
คนรับจ้างฉีดไร่ละ60 บาท รถฉีดไร่ละ40 บาท
อ๋อก็คือลดไปอีกไร่ละ20 บาท
ครับต่อไร่
แหม ลดแหลกลานเลยนะครับแต่ที่แน่นะครับ ต้นทุนลดนะครับการจัดการลดค่าแรงลดปุ๋ยลดยาเคมีลดแต่อันนี้เพิ่มใช่ไหมครับ
เพิ่ม
เพิ่มสุดยอดมากๆเลยอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับพี่ประสิทธิ์
ก็ ใช้ต่อไปครับ